นี่นี่
นี่
นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ชมและผู้ชม
สวัสดี
ตอนนี้อยู่ในรายการ เที่ยวลองของ
บอล
บอลอ๋อลูกบอล วุ่นวายนิดนึงเปิดรายการวันนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้ชมผู้ชมแล้วผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในเที่ยวลองของเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกเพิ่ม
ยิ้มหวานยัง ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อบอบอ <laughs>
ชื่อน้องปุ้นปุ้นค่ะ
ชื่อน้องข้าวปุ้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นแม่นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่สมุทรปราการเหมือนเดิม เอาจริง ๆ ก็อยู่ที่สมุทรปราการตั้งแต่แรกแล้วแหละ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปไหนบอกเมย์หน่อย
วันนี้เราจะไปไหนอ่ะ
วันนี้ไปไหนไปดูอะไรนะ
ตุน
ไปดูอะไรนะ
ตุนกันหน่อย
อ๋อดูช้างหน่อย
อ๋อดูช้างนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ช้างเอราวัณนะครับ ตรง แถวๆอะไรนะ แยกปู่เจ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริเวณนั้นนะฮะ ก็ไม่ได้ไปนานแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู
โอเคบอล ใช่
ด้านในกันว่าใน สถานที่หรือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเนี่ย มีความเป็นมาหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ประวัติความเป็นมาเหรอ
แล้วก็ วัตถุโบราณหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูสถาปัตยกรรมด้านในกันดีกว่าเนาะ โอเคแล้วเจอกัน ขับรถก่อน โอเคครับหลังจากที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีรถบริการนะครับเป็นเนี่ยแบบเนี้ย รถบริการไปนั่ง ปุ้นปุ้น โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปทางด้านข้างของพิพิธภัณฑ์นะ
ทีนี้ปุ้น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 ไปดูช้างแล้วสวัสดีค่ะสวยๆก่อนไปดูช้างแล้วสวัสดีค่ะ อายิ้มหวาน ปุ้นปุ้นจะไปไหน ปุ้นปุ้นจะไปไหน
กินกัน
ไปดูช้างค่ะใช่ไหมคะ
กันหน่อย
จ้าโอเค
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้วเนอะ ผู้ใหญ่ 250 บาทนะครับ หน้าตาบัตรก็ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่หน้าตาบัตร แล้วเราก็จะ เดินเข้าไปตรงจุดตรวจบัตรก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์ อันนี้คือเป็นบัตรรายวันนะครับ ตอนนี้บัตรรายปีเขาหมดโปรโมชั่นไปแล้ว แล้วก็ยังไงถ้าเพื่อนๆจะมา หรือว่าเดินทางมาเนี่ย เดินทางมาง่ายครับ จะมารถไฟฟ้าก็ได้หรือว่าจะขับรถมาก็ได้ก็ถ้าขับรถมาจะจอดอยู่ที่ผมจอดอะอยู่ใต้ทางด่วน แต่ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาก็ต่อ แท็กซี่มาแป๊บเดียวเนาะ เนี่ยครับหลังจากที่เราเข้ามาจุดตรวจบัตรเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรามาเอาคูปองเนี่ยมาแลกดอกไม้ เพื่อไปบูชา ฟรีนะครับ
เอาแต่ธูปเทียนใช่ไหม
อันนี้2ชุดครับ2ชุดได้อะไรมั่งเอ่ย
ค่ะ
อ๋ออันนี้1ชุด 1ชุด
แล้วของ แม่รายปีค่ะ
ครับ
เอาธูปเทียนอย่างเดียว
ครับคุณผู้ชม บริเวณที่สักการะเนี่ยจะมีจุดจำหน่าย ผลไม้ให้ผลไม้ถวายด้วยนะ ก็จะชุดละ199 บาท บริเวณนี้ร่มรื่นนะน้องแอม
จะ ร่มรื่น
ต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะโอเคอยู่ครับ แล้วตอนนี้เรา <coughs> กราบนมัสการเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปแลกดอกบัวลอย รอบ ช้างเอราวัณนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน
อ้วนหยิบของแม่อ้วนหยิบของตัวเองปุ้นกับของตัวเอง
ได้ โอเค <coughs> โอเคตอนนี้เราก็เอาดอกบัว ดอกบัวครับดอกบัว ดอกบัว คือตอนนี้คือจะบอกว่า <laughs> หยิบดอกบัวคนละสอง
เอาไปเผื่อ
ถ้วยคนละสองถ้วยของผมก็เนี่ยแหละถือทั้งโกโปรถือทั้งดอกบัวเพื่อไปลอยนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ดูเด็กซนนะเด็กซน
เด็กคน
ปุ้นปุ้นเด็กซน ดูปุ้นปุ้นเอานี้เอาของเมย์เอาของเมย์
อ่ะหยิบเอากับเมย์โอเคถือไป
ปุ้นปุ้นเด็กซน
อย่าทำตกนะ โอ้ยอ้วนอ้วนโหเปียก <laughs> มันเปียกเอามานี่แอมถือให้ก่อน ไป
มาชุดสวยเอลซ่า
ฮะไม่เออใช่
ชุดเอลซ่า ตอนนี้เราก็จะมา จุดลอยดอกบัวนะครับ ลอยดอกบัว แล้วก็ ดอกบัวนี้คือลอยแค่ดอกบัวนะไม่ใช่ลอยถ้วยไปนะ
อย่าตกนะ อย่าตก
ลอยแค่ดอกบัว ประมาณนี้
โอเค
ลอยดอกบัว
อ่ะปุ้นปุ้น ดูนะ
ลอยดอกบัว
ดูนะเดี๋ยวแอมทำให้ดู
ลอยไปแล้ว
อ่ะปุ้นปุ้นถือ อ่ะค่อยๆวางลงนะห้ามโยนนะนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง โอเคอ่ะค่อยๆปล่อย โอ้ยลูก อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยบ๊ายบาย
เสร็จแล้วก็เอาถ้วยมาวางไว้ตรงนี้นะครับ จะมีที่เก็บถ้วย บริเวณนี้ร่มรื่นมากครับ ขนาดแบบ อยู่กลางเส้นทางเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กลางเส้นทางคือแบบ สี่แยกเลย
จะโยนเหรียญ โยนจะโยนเข้าไหมโยน
สองสามโยน
โยน เอาโยนให้เข้านะ หนึ่งสองสาม อ้าวไม่โยนอ่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ตรงท้องช้างนะครับ แล้วก็จะเห็นจุด แต่ถ้าใคร ไม่สะดวกเดินขึ้นมาคนท้องคนชรา แล้วก็เด็กก็สามารถขึ้นลิฟต์จากด้านล่างได้นะฮะ บอกไว้ก่อน
ไม่ใช่เด็กเดิน
อ๋อเด็กเดิน เด็กอุ้มฮะ อุ้มเด็กขึ้นมา โอเค ไปขึ้นไปกันต่อ
เดินขึ้นเองเพิ่งจะอุ้มแค่กี่ขั้นไม่รู้ไม่ได้นับ ไปขึ้นต่อ อ๋อ
เกือบไปแล้ว ปิด ปิดจ้าปิด ขึ้นได้แต่ลงลิฟต์
ลงไม่ไหว
ลงไม่ไหวเหรอคะ ไหวไหม
ไหวไหมหวังเมชิ โอเค ไหนเล่าสิช้างเป็นไงช้างตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ช้างใหญ่ ใหญ่มากไหม อ่ะป่า
แนวคิดของศิลปกรรมตะวันตกนะครับ ภาพเขียนสีฝุ่น Tempera Painting แต่ก็ให้ความหมายในเชิงของมนุษย์กับจักรวาลภายใต้นิยามของความเป็นทั้งชาวพุทธและก็พลเมืองโลก ทั้งหมดก็จะ ส่งเสริมกระบวนการนะครับเยี่ยมชม กิจกรรมทางพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่มุ่งเน้นกระบวนทัศน์ของ ศิลปกรรมไทยที่มี
นี่ไงเซ็นเซอร์
แนวคิดนะครับ แล้วก็ความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับระดับโลก
โอเคครับ สถานที่แห่งนี้ก็เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อน มากราบนมัสการ มา ชื่นชมความสวยงามของสถาปัตยกรรม ปูนปั้น มีอะไรมากมายอ่ะ มาเหอะ บอกเลย
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือ The Erawan Museum เป็นประติมากรรมลอยตัวรูปช้างสามเศียร ซึ่งในทางวรรณคดีไทย เอราวัณซึ่งมีเศียรทั้งหมด 33 เศียร แต่เนื่องจากปัญหาขนาดและโครงสร้างจนลดเหลือ 3 เศียร พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและโดดเด่นแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณยังได้ถือว่าเป็นงานประติมากรรมลอยตัวช้างทองแดงที่ใช้เทคนิคการเคาะขึ้นรูปด้วยมือ ที่มีความสูงจากหัวช้างลงมาสู่ฐานวัดได้ 43.6 เมตร หรือประมาณ ตึก 14-17 ชั้น
โอ้ โหด้านในสินค้าเยอะครับ มีรองเท้า มีกระเป๋า นี่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับช้าง ตุ๊กตาช้างนะครับ มีเสื้อช้าง กระเป๋ารูปช้าง ไม้แกะสลักนะครับ มีธงของ ช้างเอราวัณนะครับ ช้างสามเศียร อันนี้เดี๋ยวผม ขออนุญาตดูราคาหน่อยมีไหม ไม่ได้บอกราคาไว้ แต่น่าซื้อเก็บไว้ฮะ อันนี้ช้างสามเศียร ช้างเอราวัณที่ หล่อด้วยทองแดงนะครับ อันนี้ ราคา 500 บาท แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทองแดงเหมือนกันครับ น่าจะลงยาสีดำ ในราคา 2,900 บาท เล็กๆก็มีนะครับ ที่ไม่ได้ใส่กรอบ กล่องกระจกก็จะ 350 บาท อันนี้น่าจะเป็นสำริดหรือว่าเป็นเงินนะฮะ สวยดี นี่ อันนี้สวยมาก ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ช้างรูปช้าง สมุดหนังสือ ที่ คั่นหนังสือก็มี และฝั่งนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจครับ พวงกุญแจ ปฏิทิน โคมไฟ 49 บาท อ้าวอะไรเนี่ยฮะ ว่าเอาอะไร เอาอะไรปุ้นปุ้นจอมซน นี่มีพวงกุญแจด้วยรูปช้าง <coughs> อ่ะไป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 ก็ไป <coughs> ถึงเวลากลับแล้วฮะ
มาไม่เอา
อ้าวคุณปุ้นลากกลับแล้ว
มันไม่มีขนมแล้วค่อยไปซื้ออยู่เว้น
เดี๋ยวไปเซเว่น
ค่อยไปซื้อขนมอยู่เว้นโอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวค่อยไปซื้อขนมอยู่เว้น ไม่จะมี
ไหน bye bye กล้องก่อน
บ๊ายบายก่อน
bye bye นี่ bye bye กล้องนี่ bye bye กล้องนี่ bye bye ก่อน
บ๊ายบายค่ะ
bye bye
วันนี้ปุ้นปุ้นขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันสวัสดี
สวัสดีค่ะ อ่ะบอ
โอเคครับ
เริ่มต้นก็บอลงท้ายก็บอ
ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe like แชร์เพจเที่ยวลองของ Facebook เที่ยวลองของตากล้องในเมแล้วก็ IG รับสนุกนะครับวันนี้ก็พาปุ้นปุ้นจอมซนมา ที่ช้างเอราวัณสมุทรปราการ ปากน้ำหรือเปล่าใช่ไหม โอเค
ฮะ ปู่เจ้า
ปู่เจ้าใช่ไหมโอเคยังไง คลิปต่อไปก็ยังอยู่ที่สมุทรปราการเหมือนเดิมยังไงก็ติดตามก็แล้วกันวันนี้ขอตัวกลับก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายบ๊ายบาย เย้